เอาละค่ะ วันนี้ฉันจะมาขับรถนะคะ
ขออนุญาตออกก่อนได้ไหมคะ
ช่วงที่วุ่นวายที่สุดของการมา Work and Travel ก็คือช่วงเริ่มต้นค่ะ วันนี้ซันจะพาทุกคนไปทำใบ Alcohol Awareness นะคะ แล้วก็จะพาไปเปิด Bank Account เพื่อจะรับ Paycheck รับเงินเดือน และที่สำคัญจะพาทุกคนไปดูว่าเมืองนี้ที่รีโน่นะคะทำ Social Security กันที่ไหน นอกเหนือไปจากนั้นซันจะพาทุกคนไปทานข้าวในคาสิโนกันค่ะ
แต่จริงๆอ่ะ เรายื่นใบนี้ให้เขาโดยไม่ต้องติ๊กก็ได้นะ แล้วก็บอกว่า everything Morning วันนี้เป็นอีกวันที่วุ่นวายแน่นอนนะครับ ตารางแน่นมาก เพราะว่าต้องไปทำใบเสิร์ฟแอลกอฮอล์ต้องพาอีฟไปทำ Social Security ต้องไปเปิด Bank Account แล้วก็น่าจะหลายอย่างต้องไปทานข้าวด้วย ก็วันนี้เดี๋ยวจะพามาติดตามนะคะ ชีวิตหนึ่งวัน ก่อนที่จะเริ่มงานในรีโนเนวาดาค่ะ
When we were 18. 21 shots with my friends who hate me. I try to be better, but nothing can change me. I'm sorry for letting you down on the daily. You're dodging my calls, can you talk to me, baby? My ADD is kicking in, and I threw out my Ritalin. I need something to focus on.
หน้านี้คือฉ่ำมากเลยอะ <laughs> ฉ่ำเกิน แล้วคือฝนตก ข้างนอกคือฝนตกหนักมาก แล้วก็วันนี้เมลวินพาเรามาทำธุระปะปัง ซึ่งเดี๋ยวเราจะบอกเมลวินว่าเดี๋ยวเราเสียค่าแก๊สให้แล้วกันเนาะแบบเดี๋ยวถ้า you จะเติมแบบเติมแก๊สอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบเดี๋ยว I will take care of it ละกัน เพราะว่ามันเป็นวันหยุดของเขาอะเอาจริงๆนี่เกรงใจเขามากเลยนะ มันคือวันหยุดของเขา ซึ่งเขาทำงาน 6 วันหยุด 1 วัน แล้วเขาต้องเอาวันหยุดอะมาพาเราไปทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ซึ่งจริง ๆอะเราควรจะไปเองด้วยซ้ำโอ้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  Here?
Yeah. So here,
Office Depot.
yeah, Office Depot.
โอเคตอนนี้เราอยู่ที่หน้า Office Depot นะคะ มาเพื่อปริ้นเอกสารการเช่าบ้าน แล้วก็เดี๋ยวจะไปเปิดบัญชีไปใช้เปิดบัญชีกันนะคะไปปริ้นเอกสารกัน Natalie go นี่ก็คือเราต้องมาปริ้นเอกสารของเราเองนะคะ ก็คือเราจะต้องส่งเมลไปที่ของอันเนี้ยของเขาอะแล้วเราก็ต้องมาปริ้นเอง 5 แผ่นอยู่ที่ 75 เซนต์นะคะ อีฟเอามาดูสิ Done. ที่นี่คือ Office Depot นะคะ ก็คือสามารถเอามาปริ้นเอกสารได้ แต่ก็คืออย่างของซันที่จะมาปริ้นเนี่ยเป็นสัญญาเช่าบ้านนะคะ เพราะว่าซันต้องเอาไปใช้ในการเปิดบัญชีใหม่ของที่นี่นะคะ ส่วนอีฟปริ้นใบอะไรนะคะ I-94 ปะ
Yes.
I-94 ใช่ อีฟก็ต้องใช้ I-94 ในการทำ <laughs> Social Security <laughs> Are you cold? No? A little bit? Rainy day. ก็คือเปียกแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ Bank of America นะคะ เราจะไปเปิดบัญชีกัน แล้วฝนก็ตกแต่ฉันก็ไม่แคร์เวอร์ สวยอยู่นะหมายถึงซันเนี่ย <laughs> ไม่ติดโผเลยก็คือ เหมือนที่คิดไว้เลยว่า ไม่ได้แน่นอน และล่าสุดก็คือไม่ได้จริงๆ <laughs> เพราะว่าจะต้องนัดก่อนแล้วก็ไม่ได้นัดไปก่อนอีกแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวต้องกลับมาตอนเที่ยงนะคะ ซึ่งตอนบ่ายจะมีสอบใบแอลกอฮอล์ด้วยใช้ได้วันนี้ เรียกได้ว่าสมกับเป็นช่องซันชีที่ไปแล้วก็คือต้องมีปัญหาให้แก้แล้วก็แบบว่าต้องไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันเป็น character ช่องเขาจริงๆเนาะเรื่องนี้ เอาละค่ะ วันนี้ฉันจะมาขับรถนะคะ
ขออนุญาตออกก่อนได้ไหมคะ
<laughs> พร้อมที่จะสละชีวิตในเมืองนี้หรือยังคะ บืนบืนก็คือ
ยัง
ถ้าให้ซันขับก็คือขิดเลยนะ ก็คือซันอาจจะรอดแต่ผู้โดยสารไม่รอดแน่นอน
โอเคน่าจะไม่มีผู้โดยสารไปด้วย
<laughs> ผู้โดยสารบอกว่าเอางั้นไม่ไปละจ้าไปเองเลยจ้า ปีที่แล้วอ่ะ เราไปเปิดบัญชีใช่ป่ะของ Wells Fargo ใช่ป่ะแล้วเราก็ไม่ได้นัดไป แล้วก็กลายเป็นว่าเราก็ไม่ได้ทำเราก็ต้องนัดเราก็ต้องไปอีกวันหนึ่งแทนใช่ป่ะก็ความแบบว่าเรียกได้ว่าบทเรียนไม่ได้ทำให้เธอเรียนรู้นะคะ บทเรียนไม่ได้ทำให้เธอเป็นคนที่ดีขึ้น ปีนี้ก็ไม่ได้นัดไปอีกแล้ว แล้วเขาก็บอกว่า เรามีนัดแล้วอ่ะสรุปก็ต้องไปอีกเวลาหนึ่งแทน เรียกได้ว่าเป็นคนที่ไม่ได้เรียนรู้อะไรจากอดีตเลย เพราะว่าเราจะเน้นการเรียนรู้กับปัจจุบันค่ะ <laughs> แทนที่ว่าจะนัดไปก่อนใช่ปะก็ไม่นัด ใครที่จะมาเมืองรีโน่นะคะ อย่าลืมนัดก่อนนะตัวเธอ แต่ดีว่าคิวตอนเที่ยงเขาว่างไงเขาก็เลยแบบว่าทำ appointment ตอนเที่ยงให้อะไรเงี้ย ตอนนี้ก็เลยจะพาอีฟไปทำ Social Security อีฟก็คือขิดไปแล้ว
ขออนุญาตคิดก่อน
อีฟขิดอยู่ในเสื้อขนเป็ดไปแล้ว My workplace, my workplace.
ทุกอย่างของที่นี่ก็คือตั้งกันอยู่คนละซีกโลกเลย ของ Social Security กับของธนาคารต่างๆ ก็คือไม่อยู่ใกล้กันเลย อันนี้เป็นสำนักงานของ Social Security นะคะ เดี๋ยวซันใส่ที่อยู่ไว้ให้ทุกคนก็ดูเลยว่า มันไกลจากทุกอย่างมากๆนะคะ Alright ตอนนี้นะคะพาเมลวินมาเติมแก๊ส ก็คือที่เนี่ยจะต้องทำเอง เมลวินบอกว่าต้องทำเอง Right, Melvin? We have to do it ourselves, right here?
Yeah, we have to buy it myself.
Because in Thailand there's some steps to do it for you.
Really?
Yeah, but in here you have to do it yourself. Oh my god. Oh my god. ตกใจสายนี้มาก เติมไหนอะ Alright. Costco?
That's Costco, that's
โอเค ที่นี่คือ Costco นะครับเมลวินบอกว่าที่เนี่ยราคามันจะถูกกว่าที่อื่น ก็คือว่าตอนนี้เราส่งอีฟไปทำ Social Security นะคะ ก็คือมันไม่ต้องจองคิวสำหรับเมืองนี้นะ ไม่ต้องจองคิวมาก่อนก็คือทำได้เลย ส่วนซันก็คือเดี๋ยวซันจะไปทำ Bank Account ของ Bank of America เพราะว่าซันต้องรีบไป แล้วซันจะต้องไปสอบใบเสิร์ฟแอลกอฮอล์อีกนะคะ ใบสำหรับ Alcohol Awareness Card นะคะ ก็ทุกอย่างมันมีการนัดไว้หมดแล้ว มันก็เลยจะวุ่นวายนิดนึง ก็อาจจะต้องแบบกลับไปรับอีฟอีกอะไรเงี้ย ใครจะเช่ารถก็ดูเอาไว้นะทุกคน เพราะอาจจะต้องเติมเองดันโอเค ดูไว้นะจ๊ะ เพราะอาจจะต้องทำเอง ซึ่งถ้าถามว่าทำเป็นไหมฉันทำเป็นไหม ไม่เป็นหรอกจ้า ไปเรียน from YouTube อะ Learn from YouTube and you guys will know how to do it. I cannot do it too.
That's fine.
<laughs> Yeah, I cannot do it too, so
You can learn it.
you guys need to learn how to do it. และแล้วนะคะ และแล้วก็ได้ Bank of America มาจนได้ <laughs> คือปีที่แล้วอ่ะซันไปที่ Myrtle Beach South Carolina ใช่ไหมทุกคน แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เขาไม่เปิดบัญชีให้เด็ก J1 ซึ่งซันก็ไม่รู้ว่าทำไม ปีที่แล้วซันถึงได้เปิดของ Wells Fargo ซึ่งทุกคนน่าจะเห็นแล้ว แต่ปีเนี้ยซันได้ Bank of America finally finally I got it. ซึ่งทุกคนรู้ป่าวว่าทำไมซันถึงอยากได้ Bank of America มันฟังดูแบบว่าค่อนข้างจะเป็นบ้านิดนึงนะ แต่คือเรามาทั้งทีใช่ปะชื่อธนาคารที่เราอยากได้อะเราก็ต้องอยากได้ Bank of America ปะมันดูแบบ มันดูเก่า มันดูคลาสสิก มันดูแบบ เออ มันดูแบบ อเมริกาแก มันก็ต้องมี Bank of America ปะแล้วพอไม่ได้ปีที่แล้วอะเหมือนคนอกหักอะเหมือนแบบ คือผู้ชายทิ้งยังไม่เจ็บขนาดนั้นอะพูดไปงั้นแหละแต่จริงๆก็คือไม่เคยโดนผู้ชายทิ้งหรอก พอปีที่แล้วไม่ได้ใช่ปะแล้วปีนี้ได้อะ Oh my god แล้วเจ้าหน้าที่น่ารักมาก เจ้าหน้าที่น่ารักมาก คือแบบ ส่งสายตาหวานเยิ้มให้ อยากจะเอาเงินมาฝากสัก100,000ดอลลาร์ แต่ไม่มี <laughs> ตอนนี้คืออีฟไม่อยู่นะคะ เพราะอีฟกำลังทำ Social Security อยู่ ตอนนี้ก็คือเขากำลังจะไปส่งซันไปทำข้อสอบใบอนุญาตเสิร์ฟแอลกอฮอล์ก่อน แล้วเดี๋ยวจะไปรับอีฟเพื่อมาเปิด Bank of America เหมือนกัน คือแบบเขาช่วยเยอะมาก ตอนนี้คือเขาฟังซันไม่รู้เรื่องหรอก แต่ซันอยากจะบอกว่าซันขอบคุณเขามากๆ คือถ้าไม่ได้เขาก็คือ วันนี้น่าจะจ่ายค่า Uber บานเลยนะคะไปค่ะ ไปทำข้อสอบกัน เออเอออย่างเราเนี่ยแหละจะไปทำข้อสอบ It's not difficult, right, Melvin?
What about?
The alcohol awareness card.
No, I told you, just take a seat,
Go.
listen, and maybe you can have a little nap.
<laughs> Little nap?
Yeah.
<laughs> Can I have a big nap?
Yeah.
<laughs> Okay, let's go. ทุกคนตอนนี้ซันสอบเอาใบเสิร์ฟแอลกอฮอล์ใบอนุญาตแบบเขาเรียกว่าใบอะไรอะ่ะ มันเป็นเหมือนใบที่เราเป็น proof ว่าเราได้เรียนการแบบการเสิร์ฟแอลกอฮอล์กฎหมายของเนวาดาอะไรมาแล้วอะไรเงี้ย ก็คือมันจะเป็นการ์ดนะคะ คล้ายๆกับบัตรประชาชนเลย แต่ว่ามันเอาไว้ใช้เวลาเราเสิร์ฟอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าใครจะมาต้องมาตรงนี้นะทุกคน นี่ alcohol card นะคะ ก็คือต้องมาตรงนี้แล้วก็เข้าไปสอบในห้องนี้นะคะ ต้องไป train ก่อนนะทุกคน ตอนนี้เมลวินกำลังพาอีฟไปทำ bank account อยู่นะคะซันก็เพิ่งสอบเสร็จเนาะอย่างที่บอกไปแสงสวยปะทุกคน อุ้ยฝนลินอุ้ยฝนลินเธอฝนลิน ฝนลินเฟสลแล้วคือฝั่งตรงข้ามก็คือมี Asian Mart เออโน้นเห็นไหม Asian Mart อันนี้ซูมลังมี massage ด้วยอยู่รถเกิน แล้วตรงนู้นก็คืออะไรคะ ภูเขาที่มีหิมะ เออ คือหลายคนชอบบอกว่าประเทศอเมริกาคือมันโกงแสงใช่ปะเออฉันเห็นด้วยนะโคตรโกงเลย แสงสวยมาก แบบสวยมากๆเลยอะทุกคนทำไมคนขับรถคันนี้หน้าตาแปลกๆวะโอ๊ยเห่าด้วย นี่เธอ นั่น โอ้สำเนียงอะไรนี่ สำเนียงใหม่เราฟังไม่ออก ฟังไม่ออกโว้ย เธอเป็นคนขับรถภาษาอะไรเนี่ย เธอคาดเข็มขัดไหมอืมเจ้าเมาหรือเปล่า ดูทรงแล้วคนขับรถน่าจะเมานะคะนี่ฉันเพิ่งไปสอบใบนี้นะ นี่ฉันมีนะ ฉันมีใบเสิร์ฟแอลกอฮอล์นะ เธอ overdrunk หรือเปล่า เธอเสิร์ฟเกินหรือเปล่า ใครเป็นเด็กเสิร์ฟเธอเขาทำผิดกฎหมายนะ รู้เปล่าเดี๋ยวจับให้เลยดิ อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วขออนุญาตเมาท์พี่นิกกี้หน่อย ก็คือพี่นิกกี้อ่ะเป็นเจ้าของบ้านอย่างที่ทุกคนเห็นในวิดีโอใช่ไหมคะ แล้วตอนนี้พี่นิกกี้อ่ะไปเที่ยวกับเพื่อนที่LA อะไรเงี้ย แล้ววันนี้พี่นิกกี้ไม่อยู่ใช่ไหมพี่นิกกี้ก็ฝากเมลวินดูแลซันกับอีฟ ซึ่งเมลวินก็คือดูแลดีมาก พาขับไปนู่นไปนี่ตลอดอย่างที่ทุกคนเห็นเลย แล้วล่าสุดพี่นิกกี้ก็ส่งรูปมาถามว่าแบบซันอยากได้อะไรหรือเปล่า หรือแบบซันกับอีฟอยากกินอะไรหรือเปล่า เพราะว่าเขาจะซื้อมาจาก LA อะไรเงี้ย แล้วคือ พี่นิกกี้แบบดูแลดีมากดีจนซันไม่รู้จะว่ายังไงอ่ะ เมื่อไหร่เมลวินจะมา เมลวินกำลังทำ bank account กับอีฟอยู่สันหนาว เมลวินมาได้แล้วสันหนาวรู้ไหมสันหนาว Oh my god
Ooh.
Oh my god ทุกคนเห็นไหม
So
มันสั่นแบบแรงมาก ลมแรงมาก
Sushi.
ซูชิ
Sushi, sushi, sushi.
อยากกินซูชิมากๆ
I don't like
เมลวินพามาที่ไหนก็ไม่รู้ เมลวิน what is this?
It's casino, Peppermill.
Peppermill?
Yeah, Peppermill Casino.
They have the sushi inside?
Yeah, inside.
โอเค วันนี้เราจะไปกินซูชิกันนะคะ เมลวิน say ไปกินซูชิ
Viking sushi.
อย่าไปกินซูชิ <laughs> You pronounce it correctly.
See.
<laughs> ตอนนี้ซันอยู่ในโรงแรมนะคะ ก็คือมา
Sake?
Yeah.
ทานข้าว
You like sake?
เพราะว่า
No, I don't like alcohol.
ฉลองวันที่ค่อนข้างวุ่นวายนิดนึงก็นี่แหละ
Oh, I
อันนี้เป็น น้ำร้อนนะคะเพราะข้างนอกหนาวมาก
believe me, this better.
ก็เลยกินน้ำร้อนแล้วก็ใส่เป็น
Cocktail.
Cocktail?
มะนาวซึ่งคนที่เนี้ยชอบกินแบบ
Yeah, cocktail.
นี้มากเลยทุกคน
You not try cocktail before? Like it.
ซันก็คือซึมซับวัฒนธรรมการกินน้ำกับมะนาว เป็นเรื่องปกติแล้วนะคะ
Okay, I got you. Different liquors. So one is vodka,
ก็ คือ
one is rum, one is
คนนี้เนี่ยชอบกินใส่มะนาวใช่ ป่ะ
So which one
tequila.
เราก็ซึมซับเวอร์
is the best taste?
เพราะว่าคนที่ เนี่ย
I like the berry vanilla martini.
อย่างที่บอกว่าชอบกินน้ำร้อนชอบกินน้ำเย็นอะใส่มะนาว
Oh, really?
ไม่รู้ทำไม
Let me try that.
Okay.
So how about you want to?
จากตอนแรกที่เราแบบว่าอาจจะสั่งแบบ à la carte นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย สุดท้ายกลายเป็นว่าทุกคนกิน
Sushi ไหม
บุฟเฟ่ ซูชิหมดเลย
Do you want sushi?
ก็คือเขาให้ใบแบบนี้มาใช่ป่ะ เราก็คือใส่จำนวนว่าเราอยากกินอะไร แต่จริงๆอ่ะเรายื่นใบนี้ให้เขาโดยไม่ต้องติ๊กก็ได้นะ แล้วก็บอกว่า everything, I want everything, that's it, alright. กินอะไรคะ น้ำสตรอเบอรี่เฉยๆใช่ไหม
Cocktail
ไม่มีแอลกอฮอล์เนาะ
ใช่ ไม่มีไม่มี
โอเค น้ำสตรอเบอรี่เฉยๆเออ Good or it's too strong for you? Good, alright. ฉันผู้กินแอลกอฮอล์ไม่ได้ก็กินน้ำเปล่าไปค่ะ กินน้ำเปล่าใส่มะนาวไปค่ะ
But I only saw like the cocktail with the lemon.
อือฮึ
I never saw.
เอางี้นะทุกคน ฉันว่าอีฟเริ่มจะเมาละ
เฮ้ยไม่เมา
เออ อ่ะ1 บวก 1ได้เท่าไหร่อีฟ อ่ะ มี choice ให้7กับ2ได้เท่าไหร่ เออ ได้7เห็นไหมล่ะ ไม่เมา สมกับเป็นคนเอเชียไหมคะ ก่อนกินก็ต้องทำไมคะ ถ่ายก่อน ก็คือน้องคนนี้ชื่อแคลิฟอร์เนียใช่ปะแคลิฟอร์เนีย and what else?
Tuna, salmon,
Oh, they
shrimp, sushi.
all mix together.
Yeah.
Let's finish this. อันนี้คือเป็น spicy tuna นะคะ เอ้ย spicy salmon ขอโทษ two times in a row พูดผิดสองรอบเลย
อืม อืมเอ๊ะ ดี เผ็ดไหม เผ็ด It's spicy, but it's good. Damn it. Screw ดีไหม
เผ็ดมาก คือตอนแรกอะคิดว่าเป็นเผ็ดแอ๊บแอ๊บไม่แอ๊บแล้วค่ะ เผ็ดจริงค่ะ อ่ะทุกคนเดี๋ยวซันไปกินก่อนนะ เนี่ย
It's not that kind of spicy.
Not spicy?
No, it's not kind of spicy.
Really?
Yeah, for real.
Are you Thai?
I know, but I mean, it's not that kind of spicy.
<laughs> I mean, maybe you're a Thai, but I'm not.
Like a, God damn it.
<laughs>
But I mean, it's
This one?
yeah, mussel. It's really good.
Oh my god. แล้วก็มี octopus. Oh my god. เราไม่ได้อวยนะ อร่อยมาก เมเว่น
อ่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยอร่อย
อร่อย อร่อย <laughs> อร่อย <laughs> สิ่งที่ทำให้ชอบซูชิที่นี่คืออะไรรู้ปะ คือการที่แบบนางใส่ข้าวมาน้อยมากอะทุกคนฉันให้ดูนะ คือใส่ข้าวมาแบบบางๆอะแล้วใส่ไส้แบบแน่นๆอะใช่ปะอีฟเนี่ยคือข้าวแบบข้าวเล็กมากแล้วดูหมึกหล่อนเลิศเกินอันเนี้ยเลิศแล้วอร่อยมากอร่อยทุกเมนูเลย อร่อยปะเลิศจริง
อร่อยมาก
อร่อยอร่อย แล้วอันนี้ก็คืออร่อยมาก เมวินแนะนำเมื่อกี้อร่อยมาก อร่อยอร่อยอร่อย <laughs> ก๊อกหนึ่งหมดไปแล้วนะคะ เกลี้ยงเลย แล้วก็เราจะสั่งก๊อกสองกันใหม่
Egg plus egg. I just ate fish egg.
And
Nothing.
<laughs> octopus octopus น่ากินมาก
You wanna know how I learn English?
อร่อยมาก จะบอกว่าหลังจากที่เรากินซูชิเสร็จอ่ะ เขามีไอติมให้เรากินด้วย ก็คืออันนี้เป็น raspberry หรอ for you?
Yeah.
Okay, raspberry for Melvin, <laughs> chocolate for Natalie, and coconut for me. ก็คือชอบกินมะพร้าวมากเกิน รักมะพร้าวมากเกิน ไปไหนก็กินแต่มะพร้าว Enjoy ค่ะ อ่ะ มาดูกันนะว่า ไอติมอ่ะ เป็นไอติมที่จกตาหรือเปล่าอีฟ
จบเพราะว่ามันยังไม่มันไม่โฟกัส
มันอันนั้นหรือเปล่า รสชาติมันใช้ได้ไหม ชิมซิ
ได้
ถ้ามันใช้ได้แปลว่าเราขอเพิ่มได้นี่ อืม อร่อย อร่อยปะอร่อย เมลฟินอร่อยไหมคะ
อร่อยอร่อย
อร่อย อร่อย
Oh no.
You're a Thai. You're a Thai. แล้วก็วัฒนธรรมที่เนี่ยค่ะ ทุกคนหลังจากกินเสร็จเราก็ต้องทิปเด็กเสิร์ฟใช่ไหมคะ อันนี้เราก็ให้ทิปเขาคนละ10ดอลนะคะ คือปกติอะถ้าเป็น 18%อะมันจะ28 เหรียญก็ให้เขาไปเลย 30 เหรียญก็คนละ10ไปเลยเลิศ enjoy กินเสร็จแล้วนะคะ หมดกันไปคนละเท่าไหร่คะคุณอีฟ
50กว่าดอล
50 กว่าๆก็คือ เราไม่คำนวณเป็นเงินไทยแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราจุกโอ้โหแล้วหนาวมากทุกคน อากาศตอนนี้คือแบบ หนาวมากๆ แล้วซันก็ว่าซันสวยมาก <laughs> พอบอกว่าเราสวยหน่อยผมมันเปิดหัวล้านเราเลยโอ้โอ้ลมมันเปิดหัวล้านเราเลยแต่ไม่รู้ว่าคนโดนไปหรือเปล่านะ เวลาฉันง่วงอ่ะฉันจะชอบทำแบบเนี้ย คือลูบหน้าตัวเองแบบหมุนหมุนหมุนอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะรู้สึกฟินแล้วก็
อีวันนี้ก็เป็นนะ
จะง่วงแบบจะง่วงกว่าเดิมแล้วก็จะอยากนอน เนื่องจากว่า โอ้ เราอะให้เมลวินพาไปนู่นไปนี่ทั้งวันแล้ว ตอนนี้เราก็เลยต้องยอมเมลวินด้วยกัน มาตามนาง ซึ่ง โอ้ โอ้ ตาย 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 โอ้ย ตายมาก
ลม
เมลวินจะพาไปไหนก็ไม่รู้ เจ้าสิพาคอยไปใส่ เขาจะพาเราไปไหนอีฟ
But
ข้างหลังฉันก็คือคาสิโนทั้งหมดเลยนะคะใต้โรงแรม What is the name of this hotel again?
Atlantis.
Atlantis
Yeah,
ใช่
Atlantis.
ของ Atlantis นะคะ ก็
Yeah.
เวอร์มาก ข้างในเวอร์มาก แบบสุดๆ อันนี้คือชื่อเขาใช่ปะ Atlantis Casino ก็ คือ
This one is
Atlantis Casino จริงๆเลิศมาก
on the top the street.
หิมะกำลังตกตรงนู้นทุกคนไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า ลมแรงมาก โรงแรม Atlantis นะคะ ตรงนี้ คาสิโนเลิศมาก นี้เลย ถึงบ้านแล้ว เมลวินก็คือไปต่อจ้า เลิศไม่ไหว แต่คือในเมืองเมื่อกี้หนาวมากโอ้ยอย่าแมวอ้วนมันแอบเข้าบ้านเราอีกแล้ว ในเมืองเมื่อกี้หนาวมาก ถึงบ้านเราก็คือไม่มีลมเลยอีฟ งงไหมเลิศเกิน
จะปิดบ้านกันละ
เอาเข่าปิดบ้าน ก็คือตรงนี้ไม่มีลมเลย แล้วก็ไม่ได้หนาวเหมือนในเมือง ฉันงงมาก ไม่ได้หนาวเหมือนใน downtown ก็เดี๋ยวจะพักผ่อนกันตามอัธยาศัยแล้วนะคะ วันนี้เหนื่อยมาก ไว้เดี๋ยวคุยกัน ไว้เดี๋ยว มาเฮาอีกแล้ว
เราคิดว่าหล่อนเห่าได้ดีเหรอ ฉันเห่าเป็นเหมือนกันแหละ
ไว้เจอกัน เดี๋ยวจะพาไป explore เมืองนะ วันนี้ไปทำเอกสารมาค่ะวุ่นวายนิดนึง ตอนแรกต้องไปแกรนด์เซียร่าต่อด้วย แต่ว่า
ปิดถังอยู่
เขาไม่ตอบเมลซันซันก็เลยว่าเอาไปพรุ่งนี้ก็ได้ เจอกันค่ะ bye ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ bye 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 อันนี้ bye จริงแล้วปุ้ยถึงบ้านแล้วค่ะปุ้ยขึ้นมาจ้า จะไปไหนจ้าเอาไปไหนจ้าเธอ <laughs> ไม่กลัวรถเลยอ่ะ เอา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 
กลัวน้อง
คือไปไหนเหรอ อ่ะแล้วดูนะ รถมานะ คอยดูนะ รถมานะ เออ นั่น เอางี้ รถต้องจอดให้นางอ่ะ รถต้องจอดให้นางอ่ะ เออ เลิศเกิน เลิศเกิน ไปไหนจ้าหญิง เดินช้า ปล่อยใจ ใครจะขับก็ช่าง ฉันไม่แคร์ ฉันจะเดินช้าๆของฉัน